สรุปดราม่าเปิดด้านมืด แฮชแท็กห้องทาสและ แฮชแท็ก slaveroom ห้องแชทโจมตีศิลปินเกาหลี ใครไม่ทำตามจะถูกแบล็คเมล์จากที่เราได้อ่านข่าวแล้วก็ได้เสพข่าวกันนะคะ หลายๆ ครั้งที่เราเห็นว่าศิลปินเกาหลีจะมีข่าวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นมามากมายนะคะ และแน่นอนว่ากลุ่มศิลปินเกาหลีเนี่ยก็จะมีแฟนคลับเป็นจำนวนมากนะคะ และหนึ่งในนั้นก็จะมีแอนตี้แฟนแฝงอยู่ในกลุ่มแฟนคลับอีกด้วย กลุ่มแอนตี้แฟนนี้นะคะ ก็จะคอยดิสเครดิตต่างๆ คอยสร้างกระแสปลุกปั่นเกี่ยวกับข่าวร้ายๆ ข่าวลบๆของดาราเกาหลีกลุ่มต่างๆ จนบางครั้งเนี่ยก็ทำให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาเลยทีเดียว เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยห้องแชทของกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้เราค้นพบว่ากลุ่มแอนตี้แฟนกลุ่มนี้นะคะทำงานกันเป็นขบวนการเลยทีเดียว ถึงแม้บางครั้งนะคะ คนที่อยู่ในขบวนการนี้นะคะ ไม่เต็มใจที่จะทำเกี่ยวกับงานนี้ แต่ก็ต้องทำตามคำสั่งเนื่องจากว่าถ้าไม่ทำตามคำสั่งนะคะ ก็จะถูกนำข้อมูลไปเปิดเผยและก็แบล็กเมล์ทำให้แฟนคลับกลุ่มนี้นะคะ พยายามที่จะปล่อยข่าวร้ายแล้วก็ข่าวด้านลบๆเกี่ยวกับศิลปินต่างๆค่ะ ทางสื่อเกาหลีนะคะ ได้เปิดเผยข้อมูลของ slaveroom หรือห้องทาสว่าห้องแชทห้องนี้นะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะโจมตี และก็สร้างข่าวลือให้กับวงศิลปินค่ะ ซึ่งวงหลักๆเลยที่กลุ่มนี้โจมตีนะคะ นั่นก็คือ Girl Group ศิลปินหญิงวง Twice นั่นเองค่ะ แหล่งข่าวพบว่าแอดมินห้องนี้ใช้ชื่อว่า American Sky แอดมินนี้นะคะก็จะคอยตามล่าหาคนที่คอมเมนต์ด่ากลุ่มศิลปินที่เขาชอบ และก็จะไปตามหาข้อมูลของคนที่เมนต์ด่าศิลปินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่ และก็ข้อมูลส่วนตัวต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเอามาแบล็กเมล์และก็สั่งให้ทำตามคำสั่งของเขานะคะ โดยที่สั่งให้ไปโจมตีศิลปินต่างๆ ซึ่งถ้าใครไม่ยอมนะคะ ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ก็จะถูกเปิดเผยทันที แอดมินนะคะก็จะสั่งให้คนที่จะถูกแบล็กเมล์เนี่ยไปคอมเมนต์เกี่ยวกับด้านลบต่างๆ ในศิลปินที่เขาไม่ชอบนะคะ และก็ยังบังคับให้ไปคอมเมนต์กับด้านดีๆ ในกลุ่มศิลปินที่เขาชอบ แอดมินห้องทาสนะคะ ก็จะให้เหยื่อเข้าไปทำงานในห้องทาสซึ่งห้องทาสนี้นะคะ เขาก็จะมีคำสั่งให้ไปโจมตีศิลปินที่เขาไม่ชอบ นั่นก็คือหลักๆเลยก็คือวง Twice อย่างที่กล่าวขึ้นมานะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นหน้าที่หลักเช่นเดียวกันก็คือไปคอมเมนต์ในสิ่งดีๆ เกี่ยวกับวงศิลปินที่เขาชอบค่ะ โดยห้องทาสนี้นะคะ มีคนดูแลอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คอยที่จะเช็คว่าทาสที่เขาได้ข้อมูลมาเนี่ยทำตามที่เขาสั่งหรือเปล่า ถ้าใครทำนะคะก็จะถือว่าดีมาก ใครไม่ทำตามที่สั่งนะคะ ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกเปิดเผยในทันที นอกจากนี้นะคะยังมีการเปิดเผยอีกว่าเหยื่อเนี่ยเป็นเพียงแค่เด็กป ห้า เท่านั้น ถ้าใครไม่เข้าร่วมกลุ่มหรือไม่ทำตาม ก็จะแจ้งดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ เพราะกฎหมายที่บ้านเขาใครที่ว่าร้ายศิลปินก็สามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีได้ ซึ่งการทำงานของห้องทาสนะคะ ก็จะกระจายเป็นห้องเล็กๆ โดยห้องนี้นะคะจะมีคนอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง คน และคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเด็กประถมค่ะ งานที่กลุ่มนี้ต้องทำนะคะ ก็คือคอยที่จะคอมเมนต์แล้วก็โจมตีกลุ่มศิลปินต่างๆ ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก ซึ่งถ้าคนไหนที่ทำงานดีนะคะ ก็จะถูกเลื่อนขั้นและถูกปลดปล่อยในที่สุดค่ะ ส่วนใครที่ไม่ทำตามคำสั่ง ก็จะนำข้อมูลไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลหรือว่าแม้กระทั่งวันเกิดนะคะ เอามาเปิดเผยต่อที่สาธารณะค่ะแอดมิน American Sky นะคะ คิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะถือว่าเป็นการลงโทษคนที่มาคอมเมนต์ด่าศิลปินที่เขาชื่นชอบนะคะ แต่เขาลืมคิดไปว่าการที่ให้คนที่โดนลงโทษเนี่ยไปคอมเมนต์โจมตีศิลปินต่างๆ แล้วก็สร้างข่าวร้ายให้กับ ศิลปินต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดและก็ไม่ดีมากๆเลยค่ะนอกจากวง Twice ที่ถูกโจมตีนะคะ ก็ยังมีวงอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียว ซึ่งการโจมตีเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้ว ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็นับมาตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ผ่านมาถึง ห้า ปีแล้ว แต่ก็ยังมีการโจมตีแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งตัวอย่างที่โด่งดังมากๆเลยก็คือการโจมตีซานะวง Twice นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยซานะวง Twice ได้โพสต์ ไอ จี เกี่ยวกับการแสดงความยินดีกับรัชสมัยเรวะของญี่ปุ่น กลุ่มนี้นะคะก็เลยทำการโจมตีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าซานะสนับสนุนจักรวรรดิญี่ปุ่นซึ่งตามความเป็นจริงแล้วนะคะ หลายๆคนก็ทราบกันดีว่าเรื่องระหว่างความสัมพันธ์เกาหลีและญี่ปุ่นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ ทำให้การปั่นประเด็นนี้นะคะ ส่งผลต่อซานะโดยตรงเลย จนแฟนคลับหลายๆคนนะคะ สังเกตได้ถึงความเศร้าของซานะในระหว่างที่โปรโมทเพลงค่ะ และอีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็เป็นข่าวที่โด่งดังอีกเช่นกัน นั่นก็คือข่าวของจีฮโยวง Twice ซึ่งทางกลุ่มนี้นะคะ ก็ได้โจมตีจีฮโยโดยให้ข่าวว่าจีฮโยเนี่ยมีส่วนรู้เห็นและก็สนับสนุนการค้ามนุษย์ที่ผับ Burning Sun ตอนนั้นกระแสของผับ Burning Sun นะคะ เป็นอะไรที่โด่งดังมากเลยทีเดียว และแฟนคลับหลายๆคนนะคะ ก็ได้เห็นตอนที่จีฮโยร้องไห้ที่สนามบิน และหลายๆคนนะคะ ก็เชื่อว่าเป็นเพราะเหตุนี้นี่เองที่ทำให้จีฮโยร้องไห้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยว่าทางจีฮโยเนี่ยโดนกลุ่มแอนตี้แฟนนะคะ หรือห้องทาสหรือว่า slaveroom เป็นคนเปิดเผยข้อมูลทำให้หลายๆคนนะคะ ก็คลายสงสัยเกี่ยวกับประเด็นนี้ เพราะว่าเออทางจีฮโยนี่แหละโดนใส่ร้าย ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาวง Twice เองเนี่ย ก็โดนประเด็นดราม่าต่างๆ มากมาย และนอกจากวง Twice นะคะ ก็ยังมีวงอื่นๆอีก ตอนนี้นะคะ หลายๆ คนก็กำลังรอให้ทางต้นสังกัดอย่าง เจ วาย พี นะคะ ออกมาแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ และเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็ได้มีคนออกมาเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งนะคะ และก็สร้าง แฮชแท็กห้องทาสและ แฮชแท็ก slaveroom ค่ะ และก็มีคนได้สรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นข้อมูลที่ทาง Twitter ได้สรุปและก็เผยแพร่แชร์ต่อๆกันค่ะ แฮชแท็กห้องทาสและ แฮชแท็ก slaveroom นี่นะคะก็คือสรุป แฮชแท็กห้องทาสและ แฮชแท็ก slaveroom ค่ะสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลต่างๆนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ใน Twitter ตาม แฮชแท็กนี้ได้เลยค่ะ ใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ